ว้าว เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็นท์เราสวยมากเด็กๆ ลองเข้าไปข้างในสิ เฮ้ย มีหน้าต่างด้วยอ่ะ เห็นไบเบิ้ลกับไทเกอร์ด้วย
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เด็กๆ ใครจะไปเข้าค่ายลูกเสือ จัดแถว เวลาจัดแถวเราทำไง เราต้องเฮนะ จัดแถว
เฮ้
โหเสียงไม่เข้มแข็ง ต้องเสียงเข้มแข็ง
แตะใช้มือข้างซ้ายแตะไหล่
จัดแถว
เฮ้
มี2คนเหรอ ที่เหลือยังไง ไม่เข้าค่ายใช่ไหม โอเค ตอนนี้ครบหรือยัง จัดแถวค่ะ
เฮ้
แถวตรง ซ้าย เอ้ย ขวาหัน เอา ขวาหันทางนั้นล่ะ ขวาหันน่ะ ขวาหัน ไป หน้าเดิน ตอนนี้เด็กๆนะคะ ถึงจุดที่เราจะเข้าค่ายลูกเสือแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ เข้าค่ายลูกเสือเรามีอะไรบ้างคะเด็กๆ
ต้องมีเต้น
เราต้องตั้งเต็นท์
ใช่แล้วครับแล้วก็ไอศครีม
สร้างเต็นท์ อันนั้นทีหลังค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เด็กๆดูสินะ มามีเตรียมสถานที่ไว้สำหรับสร้างแคมป์ตั้งแคมป์แล้วค่ะ เด็กๆสร้างแคมป์กันเป็นไหม
ตั้งแคมป์มี
เป็นครับครับ
โอเค เด็กๆต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ การเข้าค่ายลูกเสือคือเราต้องช่วยเหลือตัวเอง โอเค เด็กๆ เริ่มเลยค่ะ เรามาสร้างแคมป์ตั้งแคมป์กันนะคะ
อย่างแรกนะครับ พวกเราต้องแกะเต็นท์ออกจากถุงก่อนนะครับ
ช่วยกัน อันนี้เป็นเต็นท์จริงๆเลยนะคะ เราสั่งมาจาก Shopee อีกแล้วนะคะ แล้วมามีก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นเต็นท์แนวไหน เป็นเต็นท์แบบไหนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะว่า Bible Bella and the Gang เนี่ยจะได้เต็นท์แบบไหนมานอนกันนะคะ แล้วคืนนี้เราต้องนอนในเต็นท์จริงๆเลยนะคะ พี่หมู เอาตัวรอดในเต็นท์เลยนะคืนนี้
ครับ
โอเค โอ้เขามาให้เป็นถุงเต็นท์แบบโอ้เหมือนถุงเต็นท์เลยอะเดี๋ยวนี่เขามีตัวอย่างตรงนี้ค่ะเด็กๆโอ้เป็นเต็นท์บ้านค่ะเราได้สีอะไร
เราได้แบบนี้ครับ เราได้สีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าขอภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เราเรียนรู้คำศัพท์
blue
โอเค blue นะคะอ่ะเด็กๆแกะเลยค่ะ แล้วช่วยกันตั้งแคมป์เลยนะคะ
นี่ไงสีฟ้า
โอ้โห นี่ศึกษาเองเลยนะ ข้างในเนี่ยมันต่ออะไรยังไง โอ้โห บ้านแคมป์ของเรามีดาวด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะเด็กๆ โอ้โห คืนนี้เราจะพักกันที่นี่เลยนะคะ อ้าว แต่ตอนนี้เด็กๆก็ต้องตั้งแคมป์ให้ผ่านก่อนนะคะ
เป็นขอบขอบสีมุมเราเคยเห็นแบบนี้
โอเค ตอนนี้เด็กๆช่วยกันละมามีจะ speedrun วิดีโอให้เร็วนะคะ
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันหลังที่เราสร้างแคมป์ของเราเสร็จนะคะ ว้าว เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็นท์เราสวยมากเด็กๆ ลองเข้าไปข้างในสิ ว้าว บ้านแสนสุขของเรานะคะ
เอาผ้า
เป็นยังไงข้างในอะ
กว้างมาก
เฮ้ย มีหน้าต่างด้วยอะเห็นไบเบิ้ลกับไทเกอร์ด้วย
นี่เขาเรียกว่าที่กันยุงค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อยวืบว้าว
นี่ดูสิ
ข้างในบ้านกว้างไหมคะเด็กๆไหน
มันสูงจนน้องยืนได้เลยอ่ะ
โอ้โห ความสูงบ้านนี้เพดานกว้างมาก มีรูระบายอากาศข้างบนด้วย เป็นยังไงอึดอัดไหมอยู่3คนอะ
ไม่ครับ
ไม่อึดอัดเลยใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องนอนมานอนเนาะ แต่ตอนเนี้ยเรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆ เริ่มหิวหรือยัง
หิวครับ
อุ้ยหิวแล้ว เราก็ต้องออกหาอาหารสิ เดี๋ยวต้องแบ่งหน้าที่
มาม่า
อยากจะต้มมาม่า
ใช่ครับ
เราพกมาม่ามาด้วยไหม
ค่ะ
เราต้องแบ่งหน้าที่นะ
สองซอง
ใครเป็นฝ่ายที่จะต้องก่อไฟ เราต้องก่อไฟด้วยนะคะ
โอเคก่อน
โอเคเด็กๆ ไป เราออกมาต้มมาม่ากินกันเร็ว
โอ้ย
ยังไงบ้านร้อนใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องติดแอร์นะคะ
ปิดแอร์
<laughs> มาเด็กๆ ใครมีหน้าที่ก่อไฟมาเลย พี่ไบเบิ้ล หาฟืนมา ฟืนอยู่ข้างๆ เอาฟืนใส่ลูก เอาฟืนใส่แล้วเดี๋ยวไฟเราก็จะลุกเองแน่ใครจะเป็นฝ่ายเตรียมวัตถุดิบคะ มาม่าของเรา ไปเอาวัตถุดิบมา โอ้โห และนี่ก็คือวัตถุดิบในการทำมื้ออาหารของเรานะคะ วันนี้เราทำอะไรกินคะน้อง
มาม่าหมูสั
โอ้ เราต้องใส่ไข่2ฟองเลยเหรอ
บ
โอ้แต่เรากินกันตั้ง3คนเนาะ แล้วก็มีใส่ผักด้วยค่ะ มีวิตามิน
ใช่หนูชอบผัก
แล้วก็ ใส่หมูด้วยนะ โอเคไหม
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวไปหาพี่ไบเบิ้ลกับพี่ไทเกอร์กัน เขากำลังก่อไฟกันอยู่ลูก
ค่ะ
ไป โอ้โห เด็กๆ ไฟเราลุกแล้วเร็วๆพี่ไบเบิ้ลต้องการหม้อลูก เอาหม้อวางเลยเร็ว เดี๋ยวไฟจะลุกแรงแล้วเราก็จะอันนี้นะ อุ้ย ร้อนเลยนะ ได้ไหมนะ โอเค วางหม้อดีแล้ว ไปใส่น้ำลงไปเลยครับ ใส่น้ำลงไปไทเกอร์ ใส่หมดขวดเลยลูก เราตั้ง2ซองนะ โอเค ตอนนี้ก็รอน้ำเดือดค่ะทุกคน เอาฝามาปิดแล้วเร็ว อุ้ยเด็กๆ เตาไฟของเรานี่คือ เท่มากเลยอะดูสิ เราใช้อะไรคะ เราใช้กระทะเก่ามาลองอีกทีนึงใช่ไหม เพราะว่าไม่งั้นอะหม้อเราเล็ก ไม่งั้นอะเปลวไฟเตาอะมันใหญ่กว่าหม้อไง ตอนนี้เด็กๆรออะไรคะ
รอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดเหรอคะ
น้ำเดือด
<laughs> น้ำเดือดนะคะ โอ้โห น้องเบลล่าก็ไล่แมงวันไป อุ้ยใกล้จะค่ำใกล้จะมืดแล้วค่ะเด็กๆ เราต้องเร่งมือหน่อยนะคะ โอเค น้ำเดือดแล้วค่ะ บุดบุดบุดใส่อะไรก่อนมา เนื้อสัตว์น้องมาเลยค่ะ ถือมาทั้งหมดเลย เนื้อสัตว์ใส่ไป โอเค เบลล่า ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่ มาใส่หมดเลยลูก
ไปมุมไปเอาวางนะทุกคนถอยไป
รอดไหม
เดี๋ยวนะ
เอาวางเร็วๆ <laughs> โอเค
นี่เดี๋ยวทำให้ไหม
ตอนนี้ใส่เนื้อสัตว์เข้าไปแล้ว ใส่เยอะไหม ใส่ที่พอกินนะคะเด็กๆ
หมดไหม
เพราะเราไม่มีตู้เย็นนะ ใส่ลงไป2 ซองค่ะ เด็กๆ มาม่าจะสุกแล้วเร็ว อันดับต่อไปเราใส่ไข่ค่ะพี่ไบเบิ้ล โอ้ย ระวัง เดี๋ยวก็น้าแตกใส่หัว เร็ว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 
อุ้ยมันร้อนมากเลย
รอดไหมคะพี่ไบเบิ้ล โอ้ย
โอเครอดครับ
โอเค รอดนะคะ โอเค อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ผัก จะเทกินหมดเลยก็ได้ เร็ว เดี๋ยวถ้านานเกินไปเส้นอื่นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นแล้วเนี่ย โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ไปเดี๋ยวเรายกมาม่าไปกินกันค่ะ และนี่ก็คือมาม่าฝีมือไบเบิ้ลเบลล่า and the gang นะคะ เราจะท้องเสียกันไหมคะเด็กๆไม่เสียเนาะ
ไม่ครับ
โอเค เดี๋ยวมามีจะแบ่งให้เด็กๆก่อนนะคะ 1 2 3 เอาถ้วยใครมา 1 เป็นยังไงคะ
เบิ้ลก่อนครับ
มาม่าฝีมือตัวเอง
อร่อย
ครั้งแรกในชีวิตไหมที่ต้มมาม่าคะพี่ไทเกอร์ โอ้โห ให้ผ่านไหมคะพี่ไบเบิ้ลฝีมือตัวเองนะ โอเค น้องคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าบ้านเหรอ กินอิ่มแล้วเหรอคะ มาม่าของเราเมื่อกี้ ตอนนี้เด็กๆทุกคนน่ะ กินมาม่ากันอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเข้านอนแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแขกที่ไม่รับเชิญมา1คนนะครับ ผู้กอง ร้อยตำรวจเอกของเรา เรียกว่าผู้กองถูกไหม ไม่เห็นเลยอ่ะ ผู้กองอยู่ในม่านต้องแหวกม่านหน่อย แล้วเมื่อกี้ผู้กองหายไปไหน เราทำมาม่ากันอร่อยอร่อยมากอะผู้กองหายไปไหน จับผู้ร้ายอยู่เหรอเมื่อกี้ โอเค เฮ้ย แล้วตอนเนี้ยมันมืดแล้วนะคะ เด็กๆดูท้องฟ้าพี่เบล ดูท้องฟ้า
กำลังจะมืดแล้ว
โอ้กำลังจะมืดแล้ว เราท้องเราอิ่มแล้วนะคะ เราก็ต้องเข้านอนแล้ว เดี๋ยวนะ เต็นท์บ้านของเราเนี่ยหลังใหญ่มากๆ เด็กๆ4คนเข้าไปอยู่ด้วยกันได้เหรอ
ใช่ครับ
ไหนมามี่ขอเข้าไปอยู่อีกคนนึงสิ <laughs> ว้าวนั่งกัน4คนได้สบายๆเลยอะแล้วเด็กๆคะแต่เราจะนอนไม่ได้อะดิ เราจะต้องเปลี่ยนเวรกันค่ะไปตอนเนี้ยใครอยู่เวร อยู่เวรผลัดแรก โอเคตอนนี้เป็นผลัดของผู้ชายใช่ไหมคะที่ต้องอยู่เวรกลางดึกคืนนี้แล้วเบลล่าหลับสบายไหมหนีขอแหวกหน้าต่างดูสิ โอเคเบลล่าก๊อกก๊อกก๊อกโอ้ยนอนอยู่พอดีเลยอะโอเคเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนอะเด็กๆอะเข้าไปปลุกเบลล่านะให้เบลล่ามาอยู่เวรอุ้ยเดี๋ยวเบลล่าต้องมาอยู่เวรดึกคนเดียวเลยอะ โอเคงั้นคลิปเนี้ยเราอะต้องลากันไปแล้วค่ะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่อง
The Gang ไบเบิ้ลเบล
Bible Bella and the Gang ด้วยใช่ไหมคะ
ล่าสตอรี่ และเดอะแก๊งด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะเด็กๆบ๊ายบา
บา
ย
ย
โอเคแล้วอยู่เวรกันเราทำอะไรกันแล้วเนี่ยอยู่เวรดูด้วยนะเดี๋ยวสำรวจนอกรอบๆเต็นท์ด้วยนะคะเด็กๆ